กลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 กับช่วงของเด็กมีปัญหาหาหานั่นเอง
มีปัญหาอีกแล้วพี่
อะไร
เอ๋นอกจากไอ้ต้น อะไรนะ
แก้วเจ้าจอม
แก้วเจ้าจอมเนี่ยที่ว่า แล้วก็พี่จุ๋มที่เก่าแก่ที่สุดแล้ว แล้วก็พี่จุ๋มที่เก่าแก่ที่สุดแล้วเนี่ย
ใช่
มันมีต้นไม้อะไรที่แบบว่า
อืม
เก่ากว่านี้ไหม
เออ
ที่แบบว่า เก่าจนแบบว่าคนลืมไปแล้วอะ
อ
ลืมได้ยัง
ลืม
ืม
ไงลืมได้ไง ลืม
รู้ไหมเหรอ
ลืม
เออนั่นสิ
เออ
อยากรู้เหมือนกันค่ะคุณผู้ชมคะ
ลืม
เออไปสิ
ครับยังมีอีกหนึ่งต้นนะครับเป็นไม้ที่น่าสนใจก็คือต้นแจงเป็นไม้ที่กำลังถูกลืมนะครับ เป็นไม้ที่ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดเช่นกันนะครับงั้นไม้ชนิดนี้เป็นไม้ที่มีการขุดล้อมไปใช้กันเสียส่วนใหญ่แต่เปอร์เซ็นต์การรอดเนี่ยต่ำ นะฮะเราจึงได้ทำการขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดมาเพาะ โดยใช้วัสดุปลูกที่คุณภาพสูงเช่นกันนะฮะ เป็นไม้ที่เพาะได้ง่ายแล้วก็เติบโตเร็วด้วยดินหรือวัสดุที่ปลูกนั่นเองนะครับ
ต้นแจงนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างครับ
ประโยชน์ของพืชชนิดนี้โดยทั่วไปแล้วเป็นไม้ ยืนต้นนะฮะ สูงตั้งแต่ 10 เมตรขึ้นนะฮะประโยชน์ก็คือเอาเนื้อไม้ไปใช้เป็นพลังงานนะให้ความร้อนที่สูงนะครับแล้วก็ยอดของต้นแจงเนี่ยชาวบ้านเขานำไปต้ม จิ้มน้ำพริกทานนะส่วนใหญ่นะครับและนอกจากนี้ใบของแจงเนี่ยที่เป็นใบแห้งนะฮะก็จะนำไปใช้ทำเป็นเชื้อ เพลิงแทนไม้ฟืนที่ไปก่อถ่าน จะติดเตาเพื่อหุงหาอาหารเนี่ยได้นะครับแล้วก็นอกจากนี้แล้วยังใช้ใบสดของแจงเนี่ยเอาไปใช้ในการบ่มผลไม้นะทำให้ผลไม้นั้นสุกมีผิวสวยแล้วก็รสชาติหวานดีครับ
ต้นแจงมีมานานแล้วหรือยังครับ และเมื่อก่อนเขาไปทำอะไร
เป็นไม้ที่มีมาแต่ดั้งเดิมนานแล้วตั้งแต่สมัย เมื่อสงครามอยุธยาอะไรนู่นนะครับตามประวัติที่เขารายงานนะครับก็เอาไปทำเป็นดินปืนนะฮะเข้าใจว่าไปทำเป็นขี้เลื่อยละใส่ไปในกระบอกปืนเพื่ออัดให้เกิดแรงแล้วก็สร้างเป็น แรงดันของความร้อนที่ เกิดขึ้นได้เราได้ติดตามเรื่องนี้ตาม การรายงานต่างๆเขาบอกว่าเป็นไม้ที่กำลังจะสูญพันธุ์เนื่องจากมีการเอานำไปใช้ประโยชน์เยอะ ไม่มีการปลูกทดแทนนะครับนับวันก็จะสูญหายไป จึงได้คิดหาเมล็ดพันธุ์มาทำการเพาะเพื่อให้จำนวนต้นพันธุ์มันมากขึ้นแล้วเป็นการส่งเสริมแล้วก็เป็นการให้ นำไปปลูกให้มันกระจายอยู่ทั่วใน ประเทศไทยบ้านเราอย่าให้มันสูญพันธุ์ไปเนื่องจากเป็นไม้หนึ่งที่ขึ้นอยู่ในประเทศไทย นะครับเป็นไม้ที่ควรอนุรักษ์ไว้นะครับ
ค่ะก็เรียกได้ว่าได้สาระครบถ้วนเลยนะคะพี่จุ๋มในวันนี้
ครับผม
และถ้าใครนะคะอยากพาคุณลูก คุณแม่ คุณหลาน พ่อตา แม่ยาย น้องเขย พี่สะใภ้
ก็พอแล้ว
ไม่มีใครห้ามเลยเหรอ
หมดบ้านหรือยัง
เอาเยอะเลย
เรียกได้ว่าเรียกมาดูกันเลยทั้งบ้าน
คน
มาดูเรา3คนค่ะพี่จุ๋มดูได้ที่ไหนคะพี่จุ๋ม
ครับผม
เขาอยากดูอ่ะ ทั้งฟาร์ม Channel นะคะในระบบ C band หรือว่าจานดำบ้านเรานั่นเองที่ช่อง
ครับผม
M 2หรือถ้าบ้านคุณมีกล่องโอทวงพีไอเรียบร้อยแล้วก็เปิดไปเลยที่ช่อง C15
ครับผม วันนี้ก็
เหมือนเดิม
Kaset On Tour ของเรา
หมดเวลาแล้ว
อือหือ
ลาไปก่อน
เสียดายอ่ะ
จริงๆค่ะ
กราบงามๆค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ
ไปแล้วค่ะ ขอเก็บก่อนค่ะ
ต้นแจ้ง ใช่ ท่านจะรู้ในแบบนี้
ยังมีสาระจริงๆเหรอ
เอาจริงพี่บ้านผมก็เรียกต้นแจ้งเหมือนกัน เอ้า พี่ยังไงเดี๋ย
มันก็ต้อง
เชื่อก็ได้เชื่อ
เออ
ให้มันมีสาระบ้างเถอะพี่จุ๋ม